ปาดโบสถ์วัดภูมินทร์นี่มันงามอีหลีเนาะ
นอกจากงามแล้วเนี่ยยังมีความพิเศษพร้อมเลย
พิเศษจังไหนวะ
ความพิเศษก็คือ โบสถ์และวิหารเนี่ยเป็นอาคารหลังเดียวกัน และเป็นทรงจตุรมุขพร้อม และที่สำคัญเนี่ย ยังมีจิตรกรรมฝาผนังอีกพร้อม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ไป ภาพที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย คือภาพปูมานยามาศ หรือเอิ่นอีกชื่อนึงว่า ภาพกระซิบรักบรรลือโลก เป็นภาพที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองน่านเลยล่ะ
โอ้โห เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ ของจริงนี่สวยกว่าในโทรทัศน์ต้องเยอะนะ
ครับ ผมว่าเข้าไปกันต่อดีกว่าครับ เมืองน่านยังมีหมองเที่ยวอีกหลายหมองอยู่
ไป ไป
สาธุ ปู่ม่านย่าม่าน ขอให้เรื่องขายที่ดินของลูกสำเร็จผลแน่ท้อ
ป๊าด วิหารของวัดศรีพันต้นนี่คือเหลืองอร่ามงามคักแท้วะ
ข้างนอกว่างามแล้วข้างในนี่งามกว่านี้ครับ เพราะว่า มีภาพวาดพุทธประวัตินำ
โอ้สั่นเฮาเข้าไปเบิ่งกันดีกว่า
เออป่ะ
ไป ไป
เป็นอหย่างนะหวด บ่ม่วนติ
บ่แม่นบ่ม่วน น้าก็แค่เป็นห่วงเป็นกังวลเรื่องการขายที่ดินเท่านั้นละ แต่ว่า เอาแท้ๆนะ ตอนนี้ยังบ่ฮู้เลยว่าน้องชายนี่สิอยู่หม่องเก่าหรือบ่ ถึงว่าสิอยู่หม่องเก่า ก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิหาเลาพ้อบ่
ผมว่า น้าบ่ต้องคิดหลายดอกครับ เอาจั่งซี้ ผมสัญญาว่าสิซอยน้าเนี่ยหาน้องชายให้พ้อก็แล้วกันดีบ่ครับ
มึงบ่ต้องมาสัญญากับกูดอก แต่ก็ขอบใจมึงหลายๆเด้อ
ไป เข้าไปข้างในกันดีกว่า
เฮ้ย มึงบ่ต้องมาทำท่าเฮ็ดเนียนกับกูเลย กูย่างไปเองได้
จูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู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 จู
ทุกคนหูบ่ว่า พระธาตุแซ่แห้งเนี่ย มีอายุหลายกว่า600ปีแล้วเด้
ฮะ600 ปีเลยติ
แม่น
ป๊าด
แล้วยังเป็นสถานที่สำคัญของ คนน่านเลยล่ะ
เดี๋ยวน้าขอตัวไปถ่ายอยู่รถก่อนเด้อ
เอ้า
อะไรของแกวะ อยู่ๆก็เดินไปเฉยเลย
สงสัยสิฮ้อนหัวล้านแล้วนะตากแดดหลายๆ
น้ำเขาไปเซลฟี่กันดีกว่าไป ไอ้เนี่ย
จูบูจู
ถ่ายรูปถ่ายรูป
บูจูบู
แบบเท่ๆนะเดี๋ยวขยับมาพี่
เจ้าหลายจูบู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 ฮักเจ้าจูบูฮักเจ้าหลายจูบู คือพินแคนแดนอีสานบ้านพงโตติตรงอลันจันอลันจัน เจ้าเป็นพินไอสิขอเป็นแคนฮักกันแน่นคือปั้น
มื้อนี้ เอาผ้ากันพักมองนี่แล้วนะ
อีหลีบ่ โอ้ยว้าวบรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีเลย
เอ้าเจ้ามาจังหวัดน่านนี่เจ้ามาหาน้องซ้ายเจ้าโมเมนติจะลืมน้องซ้ายเจ้าหรือบ่
โอ้ยมันก็แมนอยู่แต่ว่าตอนเนี้ย น่าจะเริ่ม หลงไหลในจังหวัดน่านแล้วล่ะโอ้ยบรรยากาศสุดยอดอีหลีมึงเบิ่งนะภูเขาลำเนาไพรสายน้ำ โอ้โห นี่คันมีผู้สาวมานำจากคนนี่มันคือจะมีความสุขคัก
อุ้ยดอมดอมป้าไปหาถ่ายรูป
เอ้ยไปไปไป โอ้โหงามแท้ว่ะ
โอ้ย อ้าว ดอม แล้วเราจะพักตรงไหนครับ
แล้วพี่ถือมาทำไมเนี่ยเขากางเต็นท์กันตรงนู้นพี่
เอ้าแล้วก็ไม่บอก โอ้ย
คำหักแบบนี้ยังบ่มีไผเอามาใส่มีแต่เจ้ากับอ้ายเอามาใส่บอกกัน เติมคำว่าจูบุต่อท้ายคำว่าฮักเท่านั้นมันเป็นคำสื่อสารที่บ่เว้ากันยังเข้าใจ
อากาศเย็นๆจังสิมานั่งผิงไฟชมวิวงามสิรู้สึกดีเนาะ
กูว่า บ่แม่นแค่เย็นแล้วล่ะ เบิ่งทรงแล้ว กูว่ามึงหนาวอะ
ขอบใจเด้อ
อากาศจังซี่เนี่ยมันต้องจัดสักหน่อยแล้ว
เหล้าเหรอ
โอ้ยรุ่นนี้บ่กินแล้วเรานะ พี่เว้ย DP เขากาแฟเพื่อสุขภาพ
เจ้ากินตอนนี้เจ้าพยานเจ้าดีดเมิดขึ้นซั่นบ่
บ่ดอกกาแฟนี่บ่คือกาแฟทั่วไปสิกินยามใดก็ได้
โอ้คุณด้อมไม่น่าถามเลยไอ้เรื่องคงเรื่องคึกน่ะถึงไม่กินก็คึกตลอดแหละ
แน่นอนอยู่แล้ว คนอย่างหน้าเนี่ย บ่ยอมเฒ่าง่ายๆดอกเว้ยตราบใดที่ยังสานฝันเจ้าของบ่แล้ว
แล้ว นางหวดมีความฝันอหย่างล่ะ
ก็มีแล้วเนาะ ถึงหน้าจะเป็นคนไร้สาระไปมือหนึ่งมือหนึ่ง หน้าก็มีความฝันของเจ้าของ อยากสิเฮ็ดธุรกิจ แล้วก็ตอนเนี้ย โอกาสมันก็มาฮอดแล้ว หน้าก็เลยอยากสิขายที่เอาเงินมาลงทุนเฮ็ดธุรกิจนะ
โอ้ยสมพ่อดอก ที่แปลงนี่มันอยู่กันน่ะหวดมาตั้งโดนบ่เคยสนใจ ซื่อๆสิมาขายมันตอนนี้ย้อนอยากเอาเงินไปลงทุนนี่เอง
แล้วมึงล่ะมีความฝันอหย่าง
ก็มีล่ะเนาะ ที่กูเป็นจิตอาสากู้ภัยอยู่คุมื้อนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในความฝันกู กูอยากช่วยเหลือคนอื่นให้ได้หลายๆกูบ่อยากเห็นเขาทุกข์ แล้วมึงเด้ อย่าบอกนะว่าเก็บเงินไปเฮ็ดนมนะ
บ้า <laughs> กูก็บ่มีหยังหลายดอก เพราะว่าซุมื้อนี้มันก็ดีอยู่แล้ว กูขอแค่ไผจักคนที่เข้าใจแล้วก็ รับในตัวตนของกูได้นะ
ว้า <laughs> ผู้ชายคนไหนเนาะจะได้เป็นคู่ชีวิตกับมึงเนี่ย
บ้า
สิเป็นคนไทยก็สร้างเถอะแต่บ่แม่นกูก็แล้วกัน
แล้วมึงล่ะพี่ดอม
กูเนี่ยเตี่ย กูก็อยากใช้ชีวิตอิสระตามซื้อฟรีดอมนี่แหละ แต่ทุกคนนี่เขาว่าชีวิตกูน่ะสบายแต่ที่แท้แล้วบ่สบายเลยถูกตีกรอบไว้เมื่อทุกอย่าง แต่ก็ยังดีเด้ที่ไอ้แง่น่ะเราอยู่เคียงข้างตลอดบ่เคยถิ่มกูไปใส่จักเทียแม่นบ่ครับไอ้แง่
แล้วตอนเนี้ยกูว่าไอ้แย่ของมึงน่ะคือสิถิ่มมึงไปแล้วล่ะ
หนาวหนาวดูเลย เหม็นเหม็น เสียบรรยากาศยามเช้าหมดเลย
หยัง คนแปลงฟันมาเองได้นี่
ใช้ขยะเปียกแปรงฟันหรือไง
ว่าวไปเรื่อย
เถียงอิหยังกันแต่เช้าเด้อสองคนนี่
ก็ บักแง่ที่ล่ะ มาหาว่าหน้านี่ปากเหม็นหน้าเพิ่งแปรงฟันมาเองนะเว้ยนี่
แล้วหน้าใส่ยาสีฟันยี่ห้ออิหยังล่ะ
อ้าวเป็นหยังล่ะสิไปซื้อมาใส่น้ำบ่
เออสิไปเผาโรงงานมันถิ่มยาสีฟันหามันหยังกินหาก็ขยะเปียก
ผมว่า เขาเตรียมตัวออกเดินทางกันต่อได้แล้วครับ เดี๋ยวสิได้มีเวลาไปบ่อเกลือกันต่อ ว่าแต่พี่แย้ขับรถจากที่นี่ไปบ่อเกลือถูกใช่ไหมครับ
โอ้ยสบายมาก ใช้ GPS อะไม่มีหลงอยู่แล้ว
แต่กินใช้ได้เลยนะครับ ไปกันเลยดีกว่า
ไปเลยใช่ไหมครับ
ไปแปรงฟันก่อนนะ
โอ้โห
นักกู
เดี๋ยวเปิดกระโปรงก่อนครับ ดูว่าเป็นอะไร โอ้ สภาพเนี้ย คงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะครับ
เอ้า คันเป็นแบบนี้เราสิเฮ็ดจังไดล่ะบัดทีนี้
ไม่เห็นสิยากเลยเขาก็โทรเอิ้นรถลากติล่ะ ไอ้เนี่ยเจ้าโทรดูเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้
คุณต้อมคงต้องโทรเองแล้วนะครับ แบตของผมน่ะเพิ่งหมดเมื่อกี้นี้เอง
มาเดี๋ยวผมโทรเองก็ได้ เฮ้ย ผมมีสัญญาณเลยวะ
ของแม่งกับมันมีสัญญาให้กัน
เออว่ะของกูก็บ่มีสัญญาณ ในหัวของเจ้าล่ะ
ของหน้าก็คือสิใส่บ่ได้แน่นอนล่ะ
เอ้าเป็นหยัง แบตเบิดติ
บ่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์เขาสัญญาณถูกตัด
โอ้
เขาว่าขายทีได้น่ะจังสิไปจ่ายให้เขา
แล้วสิเฮ็ดจังไดดีล่ะบัดนี้
ผมว่า ผมซอยกันอยู่ไปก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าทางใดทางหน้านี่คือสิมีหมู่บ้านอยู่ดอก
เอาอย่างนั้นดิ น้ำเป็นผู้หญิงขึ้นไปจับพวงมาลัยก็แล้วกัน
ผู้หญิงที่ไหนพี่ หนูแมน
ฮะ แมนเหรอเอาแมนมันไปเข็นเลยป่ะ
โอ้ยเดี๋ยวขับให้ก็ได้
คือพินแคนแดนอีสานบ้านทงโตติตรงอลันจันอลันจัน เจ้าเป็นพินอายสิขอเป็นแคนฮักกันแน่นคือปั้นข้าวเหนียวอยากให้ความฮักเฮาแตกยอดคือพัก